สวัสดีครับ พบกับรายการ Technical Focus กับผมคณฆัส จิรเสวีนุประพันธ์ จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราไปดูกันในเรื่องของแนวโน้มตลาดเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราวางแผนกันไว้ตรงกันหรือใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ แล้วก็แนวโน้มตลาดในวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับ set Index เมื่อวานนี้สิ่งที่เรียนให้ทราบไปนะครับ เรื่องของเอ่อตัวแท่งเทียนนะครับที่เป็นลักษณะ small white candle นะครับ แล้วก็อยู่ในกรอบของเอ่อเป็นแท่งที่เจ็ดนะครับที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็สิ่งที่ สองสาม วันที่ผ่านมา สองสาม ฉบับที่ผ่านมานั้นเรา stick นะครับในส่วนของบริเวณแนวรับไว้ที่ หนึ่งห้าสี่เก้าขีดหนึ่งห้าสี่ห้า นะครับ หนึ่งห้าสี่เก้าขีดหนึ่งห้าสี่ห้า ตัวนี้จะเป็นตัว stick นะครับที่ย้ำไว้นะครับ เมื่อแน่นอนคำถามยอดฮิตนะครับว่าแล้วถ้าหลุดลงมานะครับได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับท่านจะเห็นนะครับก่อนที่เขาจะหลุดนะครับเขาเช็คนะครับท่านลองสังเกตดูนะครับยอดสูงเขาทำไว้ที่ หนึ่งห้าห้าศูนย์ ตอนเปิดเขาทำไว้ที่ หนึ่งห้าสี่ห้า ตัวเลขจะเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกันนะครับหลังจากนั้นก็หลุดลงนะครับพอหลุดลงนั้นตัว paper ภาคกลางวันนะครับก็ได้เรียนให้ทราบไปนะครับก็คือตัวเลขที่มีการอ่อนตัวลงจะได้ค่าอยู่แถว หนึ่งห้าสามสองขีดหนึ่งห้าสามศูนย์ หนึ่งห้าสามสองขีดหนึ่งห้าสามศูนย์ นะครับเลขที่ออกนะครับเขาทำยอดต่ำไว้ที่ หนึ่งห้าสามสอง ไว้ให้นะครับแล้วก็ปิดติดลบไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบไปนะครับท่านจะเห็นนะครับว่าถ้าไม่มี bias กับเขานะครับ set ห้าสิบเขาแข็งแรงกว่าเมื่อเทียบกับ set Index นะครับเมื่อวานนี้ตัว set ห้าสิบอ่อนแรงก็ก็จริงนะครับแต่ว่าเขากดด้วยตัวเดลต้าใช่ไหมครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนะครับถ้าท่านดูจากตัวจำนวนหุ้นบวกของตัว set ห้าสิบนะครับเขาพยายามที่จะประคองนะครับด้วยหุ้นบางส่วนนะครับอย่างเช่นของทางเราที่ประคองเข้ามานะครับจะเป็นตัวพวกซ้ำๆนะครับพวก Advance โอ อาร์ เอส ซี บี อะไรประเภทนี้นะครับคอยประคองของตลาดก็อาจจะประคองด้วยพวกโรงไฟฟ้านิดหน่อยนะครับ เอ โอ ที นิดหน่อยนะครับแล้วก็ขนส่งนิดหน่อยเป็นต้นนะครับคอยช่วยไว้ให้เหมือนกันนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว set Index ในวันนี้นะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับเราก็ไปดูแท่งเทียนนะครับแท่งเทียนเป็นลักษณะแบบไหนนะครับแท่งเทียน เป็น long black line นะครับ long black line นั้นท่านจะเห็นนะครับว่าของเขาปิดต่ำกว่า เจ็ด แท่งย้อนหลังนะครับปิดต่ำกว่า เจ็ด แท่งย้อนหลังนั้นนั่นหมายถึงว่าเป็น seven day เอ่อ seven day new low อีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเอ่อตัวรูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่ค่อนข้างคุ้นๆนะครับเวลาเขาปิดนะครับต่ำกว่าเอ่อเจ็ดแท่งเราก็ย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าตั้งแต่ต้นปีก็เอ่อจนถึงปัจจุบันนะครับเขาชอบเล่นเอ่อ pattern แบบนี้มาทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับห้าครั้งที่ผ่านมานั้นเอ่อปรากฏว่านะครับแท่งถัดไปเขามีความพยายามที่จะ slope ออกข้างหรือว่า พยายามที่จะบวกออกข้างสองครั้งนะครับกับอีกสามครั้งนั้นมีการอ่อนตัวลงปกตินะครับแต่ว่าเป็นการอ่อนตัวลงที่มีอัตราการอัตราความ อัตราการลงนั้นแคบลงนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับในการพิจารณานะครับก็ขอพิจารณาในส่วนของบริเวณแนวรับก่อนนะครับบริเวณแนวรับนั้นจะอยู่แถวหนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสามศูนย์ slash หนึ่งห้าสองสองทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับแล้วก็แน่นอนตอนที่หลุดลงมานั้นตั้งแต่หนึ่งห้าตั้งแต่หนึ่งห้าสี่ห้าจนถึงหนึ่งห้าห้าศูนย์หรือใช้หนึ่งห้าสี่เจ็ดกับตัวหนึ่งห้าห้าศูนย์วางโซนนะครับก็จะเปลี่ยนสถานะมาเป็นแนวต้านนั่นเองนะครับเป็นแนวต้านไปก่อนนะครับเมื่อเราตีโจทย์ดังกล่าวนั้นตัวของ set ห้าสิบผมยังเชื่อว่าเขายังเป็น lead อยู่นะครับตัวของ set ห้าสิบนั้นตัวเลขจะได้ค่าอยู่แถวเจ็ดสองเอ่อเก้าสองเจ็ดเอ่อ slash เก้าสองสองนะครับส่วนการดีดตัวกลับในระหว่างเทรดนั้นตัวเลขจะได้ค่าอยู่แถวเก้าสามเก้าเอ่อ slash เก้าสี่สามทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับมาดูกันในหน้าถัดไปนะครับข้อสรุปมันคืออะไรนะครับข้อสรุปนั้นตัวของ set นั้นเป็นลักษณะ long black line นะครับเป็น seven day new low นะครับแต่ว่า seven day new low นั้นในส่วนของที่ผ่านมา ห้า ครั้งนะครับไม่ได้ติดลบทั้งหมดนะครับมี slope ออกข้างสองนะครับแล้วก็ปรับตัวลดลงอีกเล็กน้อยนะครับสามนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับตัวเลขจะได้ค่านะครับอยู่แถวหนึ่งห้าสามศูนย์ slash หนึ่งห้าสองสองทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับในระหว่างเทรดนั้นตัวเลขนะครับของแนวต้านจะใช้ค่าอยู่แถววางโซนนะครับแถวหนึ่งห้าสี่เจ็ดขีดหนึ่งห้าห้าศูนย์ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับมาดูกันนะครับในหน้าถัดไปนะครับเมื่อนำ set นั้นไปเทียบกับผู้เชี่ยวชาญในส่วนของ Time Frame แต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมขอเริ่มต้นจากคนที่เล่น Day Trade ก่อนนะครับคนที่เล่น Day Trade นั้น ท่านจะเห็นใช่ไหมครับว่าสิ่งเราพิสูจน์สูตรการทั้งหมดเจ็ด เจ็ดแท่งที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่เขาจะลงนะครับจริงๆค่อนข้างตลาดค่อนข้างใจดีนะครับก็คือ มักจะ test ขึ้นไปก่อนใช่ไหมครับท่านเห็นว่าในช่วงของ หกเจ็ด แท่งที่ผ่านมานั้น ขึ้นไป test แล้วก็หันซ้ายหันขวาไม่มีใครตามจริงๆแล้วเราค่อยกดใช่ไหมครับที่ผ่านมาจะเป็นลักษณะแบบดังกล่าวแบบนั้นนะครับแล้วก็ไม่ไหวจริงๆใช้ตัวเดลต้ากดนะครับก็ room ในการอ่อนตัวลงนะครับดังนั้นตัวเจ็ดแท่งที่ผ่านมานั้นก็แน่นอนก็จะทำหน้าที่เป็นแนวต้าน ที่เป็นปกติไปก่อนนะครับก็คือใช้ตัว step นะครับส่วน การวางตัวเลขนะครับของแนวรับนั้นก็เป็นการต่อรองปกตินะครับมาดูกันนะครับสำหรับคนที่เล่นเล่น weekly chart นะครับ weekly chart นั้นของท่านตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับหนึ่งร้อยสิบสองแท่งนะครับ ก็ยังไม่มี ที่เป็นบวกแบบจริงๆจังๆเข้ามานะครับดังนั้นเวลาต่อรองเป็นการต่อรองแบบเคี้ยวๆต่อของท่านต่อไปนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว set นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่น moving average นั้นเป็นอย่างไรนะครับเนื่องจากผมเล่นเพียงแค่สามเส้นนะครับเส้นสิบเส้นห้าสิบและเส้นสองร้อยนะครับที่ผ่านมานะครับก็มีการพิสูจน์สูตรในส่วนของเส้นสิบแล้วก็เส้นห้าสิบใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าหลุดลงมาของท่านเป็นการปรับ position port ปกตินะครับก็คือปรับลงนะครับปกตินะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับของท่านเป็น wait and see ของนอกเอ่ออยู่นอกตลาดก่อนนะครับแล้วก็ถ้าทำตัวดีขึ้นนะครับหรือว่ามีการเบรกกลับแล้วก็มาดูเรื่องของเอ่อรูปแบบของแท่งเทียนอีกทีหนึ่งนะครับมาดูการอีกเหรียญด้านหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เล่น fast sto slow sto modified sto นะครับคนกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่หยอดขายก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่เอ่อเรื่องของ overbought นะครับดังนั้นเขาเอ่อขึ้นมาเขาก็หยอดขายของเขานะครับแล้วก็กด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 ลงมานะครับปัจจุบันนะครับไม่ได้อยู่ในเขต oversold แล้วนะครับเป็นภาวะการอ่อนตัวลงปกตินะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีจุดกลับตัวใดๆนะครับก็แล้วค่อยเข้ามาพิจารณานะครับอีกด้านหนึ่งของเหรียญนะครับสำหรับคนที่เล่นแกนศูนย์เป็นหลักนะครับก็มีการสกรีนหุ้นเข้ามาใช่ไหมครับท่านจะเห็นว่าเมื่อวานนี้มีผิดปกตินะครับ set ติดลบก็จริงนะครับลบไปสิบเก้าจุดนะครับแต่ว่าจำนวนหุ้นบวกนั้น เพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับวันก่อนหน้านี้วันก่อนหน้านี้ติดลบสองจุดนะครับแต่บวกประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าตัวเมื่อวานนี้ติดลบสิบเก้าจุดนะครับบวกประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าตัวนะครับดังนั้นก็เหมือนกับคล้ายๆกับว่าจำนวนหุ้นบวกนั้นมีขยับเพิ่มขึ้นแต่ว่าจำนวนหุ้นลบยังมากกว่านิดหน่อยอยู่นะครับก็เลยทำให้เป็นลักษณะของการยังเป็นสกรีนหุ้นมากกว่าที่จะเป็นกระจายนะครับในส่วนของตัว set Index นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่น Volume Analysis นะครับคนที่เล่น Volume Analysis นั้นท่านกับผมเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับท้ายสุดแล้วก็เล่นอยู่ในกรอบระหว่าง สี่หมื่น ไม่เกิน หกหมื่น นะครับ set Index ไม่เห็นเช่นนั้นเขาอยู่ สี่หมื่น กว่าไว้ให้นะครับส่วนหุ้นนะครับก็มีหมุนก็มานะครับ ที พี ไอ บี แอล LHFG เอ่อ BEM Advance เอ่อ IVL Asian Property นะครับบางตัวก็เป็นตัวซับนะครับแล้วก็ที่กดละกดดันนะครับ ที ที ซี แอล แบม ที เค เอ็น เอ็ม จี ซี เอ่อ มาโก้พวกนี้เป็นต้นนะครับบางตัวก็เป็นตัวซ้ำนะครับคอยกดไว้ให้นะครับใช่ขอบรรทัดเดียวนะครับก็เลยทำให้เป็นที่มาที่ไปนะครับในเรื่องของแนวรับนะครับใช้ หนึ่งห้าสามศูนย์ หนึ่งห้าสองสอง แล้วก็แนวต้านเปลี่ยนสถานะนะครับจากที่เคยเป็นแนวรับก็ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นแนวต้านปกติก่อนนะครับอยู่แถว หนึ่งห้าสี่เจ็ด หนึ่งห้าห้าศูนย์ ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับเมื่อนำตัวเลขดังกล่าวนั้นมาสร้างเป็นกลยุทธ์ทำอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้น้อยกรอบในการต่อรองของท่านอยู่ในกรอบที่กำหนดนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้มากนะครับในกรณีที่ short เป็นนะครับถ้า short ไม่เป็นไม่เอานะครับก็คือเอ่อเปิดตลาดมาแล้วยังติดลบอยู่แล้วเราต้องการที่จะทำ กดเขาลงมานะครับก็ทำ short แต่ถ้าทำ short ไม่เป็นไม่เอานะครับแล้วก็ใช้ตัวเลขของแนวรับนะครับส่วนแนวต้านใช้ตัวเลขเดียวกันนะครับมาดูการในเรื่องของหุ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับก็มี LHFG นะครับราคาหุ้นอยู่ในช่วงที่สำคัญนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแนวโน้มนะครับจากสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งนะครับแล้วก็เพื่อดันขึ้นนั้น room ในการพิจารณาอยู่แถว หนึ่งจุดหนึ่งห้า หนึ่งจุดหนึ่งแปด ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า นั่นเองนะครับถัดมาเป็น Asian Property นะครับก็ถูก recommend เป็นระยะระยะระยะขึ้นมานะ room ในการพิจารณาต่อเนื่องอยู่แถว สิบสองบาทสามสิบ slash สิบสองบาทเจ็ดสิบ ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า สิบเอ็ดบาทสิบ นะครับถัดมาเป็นตัว BEM นะครับอยู่ในช่วงของการสร้าง ตัว Cup with Handle นะครับตัว Handle รูปหนึ่งนะครับเมื่อดันขึ้นอยู่อยู่แถว สี่จุดสี่หก slash สี่จุดห้าหก ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า สี่บาทยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับตัวของ IVL นะครับราคาหุ้นนะครับอยู่ในช่วงที่สำคัญนะครับเมื่อเบรกแถวเส้น resistance line นะครับ สามสิบห้าจุดสองห้า ขึ้นไปนะครับ room ในการพิจารณาอยู่แถว สามสิบหกบาทห้าสิบ ถึง สามสิบเจ็ด บาท หรือ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะครับส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า สามสิบสาม บาทสลึงนั่นเองนะครับวันนี้ผมคณะค้าจิระเสวีนุพันธ์ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้เดี๋ยวเชิญพบรายการ The Strategist ในช่วงถัดไปนะครับสวัสดีครับ